อ่ะ เอ็งมานี่ เอ็ง
คงจะตายคงจะตาย
เพื่อนเอ็ง
คงจะตาย
จังหวะนี้ เฮ้ยเอ็งขำอะไร เดี๋ยวเพื่อนเอ็งลองไปพอเอาวิว เป็นคนไอ้เพื่อนเอ็งทำบ้าอะไรเนี่ย เออเพื่อนผมมันเป็นบ้าหยอกหยอก หยอกหมออยู่นั่นแหละ หนูเป็น เออ เอาอยู่ไหนวะ เออมาหาหมอ EP 2ไอ้เพื่อนเอ็งก็บอกฉันเป็นพม่าเพื่อน
ไม่รู้
ไอ้อะไรวะเนี่ยเพื่อนเอ็งทำบ้าอะไรนี่สองคนบ้าเลย
ไม่มีประชาชนบัตรประชาชนไม่มี
ไม่ดีประชาชน หมอต้องเจออะไรวะเนี่ย
ฉันเป็นพาม
โอ้ คำ เนี่ยขับไล่เลยโอ้โหไปเลย ด่าหมอรอ
ด่าคนโลกค่ะ
ต่อยเลยต่อยเลย เออ เป็นบ้า หมอไม่คุยด้วยแล้วนะเพื่อน อะไรอีกแล้ว
แม่
ไอ้หน้าตูด เออแม่พี่น่ารัก อ๋อ อ๋อ
แม่งกูเลี้ยงจนกูโดนแบน
โอ้โห ทีแรกว่าพูดเล่นทีหลังว่าพูดจริงโอ้ ถูกแบน3 วันตรวจสอบเมื่อ
ไปงั้นหาเกมอื่นเล่นกันปะ
เออแม่นายดำ โคตรปั่น